อ้าวสวัสดีครับพี่น้องครับนี่บาทนี่ขออนุญาตถ่ายคลิปไปพี่น้องเมืองก่อนเป็นไหนบาทนี่ นะครับขณะนี้เวลาประมาณ เที่ยงกับ45นาทีนะครับเวทีเสร็จเรียบร้อยครับวันนี้เสร็จไวมากเลยนะครับ เวทีเราเสร็จไวมากนะครับวันนี้ นะครับสังกะสีก็กำลังโล่งแล้วพี่น้องนะครับ หน้างาน วันนี้นะครับที่ บางปะกงนะครับ ตลาดโล่งสีเกา บางวัวนะครับพี่น้องครับพิกัดง่ายๆเลยมื้อนี้แดด เปี้ยงเลยครับนี่ครับพี่น้องเนี่ย คนแดดออกแล้วนะครับ สำหรับฟ้าฝนบ่ต้องย่านพี่น้องบ่มี 1000% นะครับถามคนสถานที่แล้วคนอยู่สถานที่เพิ่นว่า ครับผม ฝนเพิ่นว่าสิมา ช่วงของมันมีช่วงอยู่เพิ่นว่าช่วงนี้ นะครับตี 3ตี 4ฝนจังสิตกเพิ่นว่านะครับ แต่ว่าปกติมันสิตกตี 3ตี 4ฮอด 7 8โมงเช้ามันก็เช้าของทุกมื้อยุ่งสิละประมาณ 3-4 มื้อเพิ่นว่านะครับพี่น้อง นะครับเฮาก็เลยว่าโอ้ยโล่งอกเดียอันจากคันมันมาเวลาเก่าก็ไข่อยู่นะครับเฮาแสดงแล้วเวลากันสิฮอดตี 3ตี 4ปานนั้น นะครับพี่น้องเนาะเพราะว่าเวลากรุงเทพเฮาเต็มที่ก็บ่เกินตี 1ตี 2นะครับเอ้าแล้วได้พี่น้องเด้อเวทีเฮา นะครับสุดยอดแล้วนะครับมื้อนี้คากหลายยังวะ นี่ ไล่สดไปแล้วก็ถ่ายคลิปไปพี่น้องเบิ่งนำซะดิ แล้วโอ้ข้านนี่ขึ้นอยู่เนาะบัดนี้นอกข้านนั่นสลิงขึ้นอยู่เพราะว่าตัวนี้จะเป็นโชว์พิเศษโชว์ใหญ่เด้ เสร็จแล้วครับพี่น้องนะเวทีนี่คือด้านหน้านะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับระบบก็รอแต่เซตเสียงดังเซตไฟ นะครับพื้นไฟ ระบบเสียงก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับมื้อนี้ นะครับเนาะ อันนี้คือหน้าเวที นะครับป๊าดโถ ถือว่าเร็วครับพี่น้องมื้อนี้อาชีพสุดๆและมืออาชีพจริงๆวันนี้เสร็จไวมาก นะครับ ไปเข้าไปเบื้องหลังห่านน้ำกันบาดพี่น้อง นะครับไปเบื้องหลังห่านน้ำกันเฮ้าบาดเป็นแนวใดหลังห่าน พาไปชมบรรยากาศหลังเวทีกัน ลอดหัวไปเลย เพราะว่าเพิ่นอ้อมสังกะสีแล้ว โอ้ตายตายตาย
แม่น
ที่วันอ้าวเสียว่า จะไม่ยังพอ
อ่ะ
ทำหงที่พอ
บ่ว่ามันเปิดโทษ
เตี้ยว่าไม่เอาตำหง
เอาตัวเบิ่งเอาเด้อเราโทษ
อันนี้ครัวนะครับพี่น้องครัว อันนี้จะเป็นครัวเรานะครับปุ่นทีมงานเฮาผู้ใดเฮ็ดแล้วเฮ็ดเวียกแล้วก็ไปนั่งกินข้าวแล้วครับปุ่นพี่น้อง10 ล้อทางไหนพอจะหัดเกาเขามาพี่นะครับเก็บเมียนไว้เป็นกำแพงเป็น อันนี้กันไว้เลยนะครับพี่น้องเพราะสังกะสีมันก็สิไปสุดนี่ นะครับกินข้าวกินน้ำกันทีมงานเฮา ได้ยังกินแล้วเฮาโอ้ผัด โอเคครับโอเคเอาแซ่บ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  เป็นข้าวเจ้าเนาะโอ้มากรุงเทพได้กินข้าวเจ้าเนาะ
ครับมา
โอ้ ย
อยู่กรุงเทพตั้งโดนแล้ว
มาอยู่กรุงเทพตั้งโดนแล้วกินข้าวเจ้าเลยนะ
ต้องกินข้าวเจ้า
กินข้าวเจ้ากับตำบักหุ่งเลยครับ
กินข้าวเจ้าตำบักหุ่ง
โอ้โห
ใส่ปลาแดกด้วย
แน่นอนเลย โอ้ผัดถั่วงอกด้วย
ผัดถั่วงอก
โอ้กูอร่อยเลย
อร่อยครับ
แซ่บๆเลยนะครับ
ครับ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  แม้แต่โดนเดียจะได้กินผัดถั่วงอก
แหมโดนเทียจะได้กินผัดถั่วงอก ใส่เต้าหู้
ใส่เต้าหู้
นั่นไง <laughs> อ้าวแต่ว่าไปน้องรอเบิ่งบรรยากาศหลังนี้เด้ปลาแขกกูได้ถามหาปลาแขกอยู่ในไร่สดบ่หันปลาแขกมาอยู่โอ้ยบอกมาปลาแขกสุขภาพแข็งแรงคือเก่าแล้วสวัสดีครับพ่อ โอ้ยเนาะ
ผู้ใดตามหา
พอพี่น้องผมไล่สดพี่น้องว่าไปถ่ายปลาแขกให้เบิ่งเนี่ยเพิ่นว่านะก็เลย
อ๋ออยู่นี่แหละครับพี่น้อง
ครับผมอยู่นี่ละครับ
เฮ็ดเวียกเขาก็แล้ว
เฮ็ดเบียงกันแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อ้าวหากินข้าวกัน
ครับครับครับ
ครับพ่อ ครับ
บอกให้เจ้าเงินมาให้แม่ก็ตามหากันเลย
เอา <laughs> โอ้ยบัตรสิบอกเขาเจ้าฝากเงินมาให้เนี่ยบ่โอ้ยบอกสมโพธิโอ้ยไปดอกเว้ยจากอาย <laughs> เพิ่นแซวเล่นนะพี่น้องเลยอีพอเราแซวเล่น นะครับ อีพอเรา รับไม่ได้เลย อีพอเราแซวเล่นนะพี่น้องเด้อนะครับ เอาพักผ่อนตามอัธยาศัยทีมงานเฮาพูนหลังเวทีเปิดโธ่กลางเต้นไผเต้นมั่นแล้วบัดนี่ ซุ่มกลางเต้นก็กลางไว้แล้วนะครับพี่น้องใต้ล่างห้านกระจองพื้นที่สนั่นแล้ว ท่านในทีมงานสร้างสุขกำลังสิขึ้นขั้นสลิง นะครับกำลังขันน็อตอยู่นี่เดี๋ยวขั้นสลิงขึ้นครับ ผู้มาหอดแน่ผู้บ่ท่านมาหอดก็มีนะครับพี่น้อง โอ้หัวหน้าโต้งข่อย สวัสดีครับผมสวัสดีอีกรอบนึงครับ
มึงบ่เป็นตามาหรอเนาะ
บ่มาครับเพิ่นว่าฝนมันสิมาตี 4ครับ ของทุกวัน ตี 4ถึงตี 4ถึง8 โมงเช้าของทุกวันตกอยู่งี้3 วันแล้วแบบนี้แล้ววะ นะครับบ่มาอีกหรอกพี่น้องเอ้ย ทีมจอ LED เฮากำลังขึ้นครับตั้งนี่ เสียบปลั๊กเสียบหยังแล้ววันสิได้ลองนะครับเพราะว่า มื้อนี้สิจัดเต็มสูบนะครับพี่น้องจัดเต็มสูบเต็มถังเลยนะครับทีม LED เฮามื้อนี้นะครับ อันนี้ป้ายไฟป้ายพรพิรดีเนาะลูกดูกำลังเบิ่งอยู่นี่เนาะ ป้ายพรพิรดีนะครับ
ขอบคุณนะคะพี่น้องทุกกำลังใจนะคะเพื่อดังเนาะมารอที่แต่ว่าย้ายมา
โอ้เต้นใหญ่ดีตัวนี้ เต้นในเต้นไว้เอาไว้ใส่สุด นะครับไว้ใส่สุดใส่ขนแดนเซอร์นะครับเต้นหลังนี่เต้นใหญ่แห้ง นะครับน่าจะเป็นเต้นพื้นที่เพิ่นนะครับ โอ้ยอดสวานลมมาในเย็นดีละบัดนี้ มันแดดมันร้อนหลายพี่น้อง
คุณมันมีรูปขึ้นอย่างนี้ทำไม คุณ
นี่ครับหลังเวทีก็ถือย้ายกันอยู่สิละพี่น้อง ครับ แต่ขอหยาดย่างกันไปเบิ่งน้ำเพิ่นก็ได้พี่น้องเด้อพาพี่น้องย่างกันเบิ่งเครื่องหานน้ำ พาขึ้นเวทีหมอลำเพชรลำเพลินขึ้นข้างหลังโอ้บ่เคยขึ้นจักเทื่อเลยเนี่ยเขาแต่ขึ้นมาเทื่อแรกเลยเนี่ยส่วนมากขึ้นได้ทั้งข้าง นี่ครับจอ LED เขาบอกย่างงามเลยพี่น้องเลย ตรวจจัดแท้มื้อแรงนี่ โอ้ว่ามันสายหนัง คัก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  แจ๋วแจ๋ว ปา จอโค้ง จอโค้งก็มีสิ <laughs> มันจอหนังดอกกันจอโค้ง
จอโค้งย้อนว่ามันตั้ง
โอ้ตั้งมันตั้งยัง <laughs> เอา ครับใกล้เคียดใกล้เคียดพี่น้อง ข้าพี่น้องขึ้นเบื้องตั้งหันครับพี่น้องปุ้ย คักคักคัก โอ้อยู่เทิงในร่มเย็นดีขนาดเลย ขออนุญาตพาพี่น้องขึ้นมาเบื้องตั้งหันด้วยครับเด้อคลิปนี้ บ่ได้มาเกียดเพิ่นดอก ปัจจุบันขึ้นไปยังเกียดเพิ่นปัจจุบันบ่ได้เกียดดอก ป้าใช่แล้วอนุญาตอะไรป้าใช่นะ <laughs> ญาติว่าเพิ่นนั่นขึ้นไปยังเกียดเพิ่นปัจจุบันนะบ่ได้เกียดนะครับเด้อป้าใช่อนุญาตแล้วสนอก
เออบ่อนุญาตแล้วไปยังไปยังถ่ายได้ถ่ายได้
นี่ครับพี่น้องหน้างานล้านปูน สุดยอดเลยครับบรรจุคนได้หลายพัน นะครับถึงหลักหมื่นบุละ นะครับ
เอางานเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นติดถนน โทเวหรือมอเตอร์เวย์นะครับที่มาจาก ชลบุรี นะครับ นี่ครับคาราวานเฮารถบัส3คัน รถ10 ล้อบ่ได้นับ นะครับจะเป็นจะขั้นร่วมรถตู้เครื่องเสียงนำ บ่ได้นับครับตัวนี้แต่ว่า โอ้นั่นเป็นตลาดพี่น้องครับตลาดเลี้ยงตัวนั้นอ้าวโธ่ นี่ครับสถานที่หนางานพอติดพื้นติดไฟเรียบร้อย นะครับ อันนี้จะเป็นทางด่วนมอเตอร์เวย์หรือว่าโทเวย์สักอย่างนี่แหละนะครับที่มาจากชลบุรีวิ่งเข้ากรุงเทพ นะครับเพราะตอนนี้เราจะอยู่จุดตรงที่บางปะกง นะครับของเขาอยู่นี่คือบางปะกงนะครับพี่น้อง ตลาดโล่งสีเก่าก็จะเอื้อนโล่งสี
ได้ส่วนบ่
บางบัวบอกครับท้ายคลิปครับพี่น้อง ท้ายคลิปเป็นพี่น้องเบิ้งครับปาชัย ขณะนี้เวลาก็บ่ายโมงโดยประมาณ นะครับ
แล้ว
แล้วเบิดแล้วนะครับเหลือตั้งแต่เครื่องดนตรีขึ้นมาตั้งนะครับก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ผู้ใดถามหาฝนไม่มีครับวันนี้ปลอดฝนถ้าจะมีก็จะประมาณตี 4ตี 5ถึงประมาณ 7-8 โมงเช้านะครับเด้อย้ำอีกเทื่อนึงครับพี่น้องผู้บรรยานฝนนะครับบ่ต้องย่านครับมาเลยพี่น้องมาได้เลย นะครับมาซื้อบัตรหน้างานเขามาเบิ่งน้ำกันได้เลยครับแรงใจถือว่างานแรก เปิดฤดูกาลมาถือว่างานแรกที่ได้ลงมาพบพี่น้องทั้ง ภาคกลางเฮานะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ถือว่างานแรกนะพี่น้องเด้อ นะครับส่วนงานแรกจริงๆก็เป็นงานที่อำเภอกุมภาวาปีนะครับเมื่อคืนก่อน นะครับมื้อนี้ถือว่าเป็นงานแรกที่มาพบปะพี่น้องทั้ง ภาคกลางเฮานะครับเนาะ ปลอดฝนพี่น้องปลอดฝนบอกกันสู้กูสุคนเด้อครับปลอดฝนปลอดฝน นะครับ ไม่มีฝนแน่นอนอ่ะลงบาดนี่ มาแล้วก็สิลงเสียตัวมันเกียดเพิ่น พูดนะ โอ้ย ยูทูบเบอร์เขาหลายช่องครับพี่น้องถือกล้องส่วนกันอยู่เดี๋ยวนี้เอาลงหลายๆช่องหลายพี่น้องเห็นความเคลื่อนไหว นะครับถือว่าโปรโมทกันหลายๆช่อง นะครับผู้ใดมีช่องทางที่จะลงได้ลงเลยนะครับเพื่อโปรโมททีมงานเฮานำ นะครับเนาะ เอาการร้อยกาสิเอาไว้ซ้ำนี่พี่น้องบัตรนี่ อันนี้ก็ถ่ายคลิปด้วยสลับกับไลฟ์สดไปด้วยนะครับ ถ่ายคลิปน้ำเนียไลฟ์สดน้ำเนียนะครับให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันเนาะความเคลื่อนไหวคืบหน้า เฮาคือดีแท้ ใส่ไฟรถใส่อันนี้เลยตัวนี้ เอา
ยังอีก
พ่อกันอีกแล้ว
โอ้
โอ้ย
โอ้ยสภาพบ่เบิ่งไม่ได้แล้ว
ไปใส่มาใส่กับพ่อใส่กันเลย
บ่จัดระเบียบรถอะไร
หากินเขาได้บัดนี้
ไปอยู่แล้ว
น้ำมันก็พัฒนาอยู่เพิ่นยังถามอยู่น้ำพัฒนา
โอ้ยหอมกรุบเลย
ทางปวดมีตำบักฮงผัดถั่วงอก อ้าวโอเคพี่น้องขออนุญาตลง คลิป ให้พี่น้องเบิ้งซ้ำนี่ก็แล้วกันก็นะครับเนาะเอา เก็บภาพบรรยากาศฝากพี่ตอนน้องมาเลี้ยงพ่อกันนะครับ